หลายคนมีโอกาสได้เคยเข้าเฝ้านะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพันปีหลวงซึ่งก็มีความประทับใจที่แตกต่างกันวันนี้มีอีกหนึ่งท่านมาฝากกันครับผม
ค่ะที่จังหวัดอ่างทองค่ะคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะเผยค่ะบอกว่าปลาบปลื้มนะคะที่เคยรับเสด็จพระพันปีหลวงค่ะแล้วคุณตาเนี่ยก็ปฏิญาณตนเองนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะไว้ทุกหนึ่งปีค่ะพร้อมกับทำความดีไม่ฆ่าสัตว์ถวายเป็นพระราชกุศลค่ะนี่คือนายจำนงถนอมศิลป์นะคะหรือที่เรียกกันว่าคุณตานงค่ะวัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะชาวจังหวัดอ่างทองเล่าย้อนรำลึกถึงความทรงจำค่ะบอกว่าเป็นความทรงจำอันปลาบปลื้มปิติขณะรับเสด็จค่ะคือครูคุณตานี่นะคะรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกชนากาธิเบศรพระมหาอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วก็พระบรมสานุวงศ์ทุกท่านนะคะเมื่อเสด็จครั้งไปเยี่ยมราษฎรนะคะที่วัดสี่ร้อยค่ะที่อำเภอวิเศษชัยชาญเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ วันที่แปดธันวาคมนะคะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะขณะนั้นนะคะตาจำนงเนี่ยท่านเล่าบอกว่า ท่านเป็นเด็กวัดค่ะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าแบบใกล้ชิดนะคะโดยเล่าว่าพระองค์เนี่ยเสด็จมาทางเรือค่ะแล้วก็เข้าไปสักการะหลวงพ่อสี่ร้อยนะคะลุงจำนงเนี่ยเป็นหนึ่งในเด็กวัดค่ะที่ได้รับมอบหมายให้นำเสื่อเนี่ย ไปปูรับเสด็จพระพันปีหลวงนะคะเพื่อให้ทรงได้ประทับค่ะเพื่อสอบถามสารทุกข์สุขดิบของประชาชนนะคะเนื่องจากสมัยนั้นค่ะ หนทางเนี่ยยังไม่ดีนะคะแล้วก็คุณตาเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยรักทั้งสองพระองค์มากรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งเมื่อทราบข่าวของการสวรรคตค่ะ ก็จึงตั้งใจนะคะว่าจะปฏิญาณตนเองค่ะจะไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วก็จะไม่ฆ่าสัตว์หรือทำบาปตลอดชีวิตนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านค่ะ
ก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายๆท่านที่เป็นประสบนิกรนะฮะที่น่าจะเหมือนกับคุณตาจำนงเนี่ยแหละครับว่าอยากที่จะทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวงด้วยนะครับเพราะว่าเพราะกรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยนี่มีมากมายนะครับและคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ